บนโซเชียลแชร์ข้อความอธิบายถึงความเข้าใจผิดเกี่ยวกับโรคตาเหล่ว่ามีคนเข้าใจผิดว่าโรคตาเหล่ในเด็กเมื่อโตขึ้นจะหายไปเอง ซึ่งความจริงแล้วตาเหล่ไม่สามารถหายได้เองถ้าไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้อง เนื่องจากมีความสับสนระหว่างโรคตาเหล่แท้กับตาเหล่เทียม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับจักษุแพทย์ครับ ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับโรคตาเหล่ที่เขาแชร์นี่จริงเหรอครับ
จริงครับภาวะตาเหล่เนี่ยไม่สามารถหายได้เองตาเหล่เทียมเนี่ยเราจะพบบ่อยโดยเฉพาะในเด็กไทยหรือเด็กจีนหรือเด็กไทยเชื้อสายจีนที่ดั้งจมูกไม่ขึ้นมันจะทำให้ในเด็กพอไม่มีดั้งจมูกหนังหรือเนื้อบริเวณหัวตาจะไหลไปบังตาขาวที่อยู่หัวตาทั้งสองข้างทำให้มีลักษณะเหมือนตาดำชิดเข้ามาที่จมูกทั้งสองข้างอันนี้เราเรียกภาวะนี้ว่าภาวะตาเขเทียมปกติเวลาเราจะทดสอบว่าเด็กตาเขจริงหรือตาเขเทียมเราใช้วิธีใช้ไฟฉายส่องโดยถือไฟฉายห่างจากบริเวณหน้าของเด็กประมาณสัก75เซนแล้วก็ส่องไปที่ระหว่างคิ้วแล้วดูเงาไฟฉายทั้งสองข้างที่ตกกลางตาดำถ้าสมมติเงาไฟฉายนั้นสามารถตกกลางตาดำทั้งสองข้างแสดงว่าตาไม่เขในกรณีที่เด็กเป็นตาเขเทียมเงาไฟฉายจะตกกลางตาดำทั้งสองข้างถ้าเราลองเอามืออีกข้างหนึ่งคีบดั้งจมูกขึ้นมาเพื่อให้หนังบริเวณหัวตารั้งขึ้นมาก็จะสามารถมองเห็นตาขาวที่บริเวณหัวตาทั้งสองข้าง
จักษุแพทย์ยังมีคำแนะนำไว้ดังนี้
กรณีที่เรามีข้อสงสัยหรือเราดูด้วยไฟฉายแล้วเนี่ยยังมีข้อสงสัยอยู่ก็ไปพบจักษุแพทย์เพราะว่าถ้ากรณีที่เงาไฟของทั้งสองข้างเนี่ยไม่ได้ตกกลางตาดำทั้งสองข้างพร้อมกันแสดงว่าเด็กคนนั้นมีภาวะตาเขจริงตาเขจริงอาจจะเป็นทั้งเขเข้าในข้างใดข้างหนึ่งหรือสลับข้างกันหรือตาเขออกนอกก็ได้ภาวะตาเขจริงเนี่ยการรักษาขึ้นอยู่กับสาเหตุที่เป็นสาเหตุที่พบเนี่ยแบ่งออกเป็น2กลุ่มกลุ่มแรกก็คือเด็กอาจจะมีปัญหาเรื่องสายตาผิดปกติที่พบบ่อยๆเลยก็คือกรณีที่เด็กมีปัญหาสายตายาวเด็กจะต้องเพ่งเวลามองอะไรเวลาเขาเพ่งเนี่ยจะทำให้ตาเขเข้าในในขณะที่เด็กที่เป็นสายตาสั้นหรือสายตาเอียงเยอะๆอาจจะทำให้เขาเขออกนอกอาจจะเป็นเขตลอดเวลาหรือเขบางเวลาก็ตามถ้าเกิดตลอดเวลาคุณพ่อคุณแม่มักจะสังเกตได้ง่ายแต่สมมติกรณีที่เป็นตาเขเข้าในส่วนใหญ่เราจะเริ่มสังเกตได้จากตอนที่ลูกเล่นโทรศัพท์อันนี้จะทำให้เหมือนเวลาเขาจ้องอะไรเนี่ยตาจะเขเข้าในส่วนในเด็กที่ตาเขออกนอกมักจะเริ่มจากการเขบางเวลาอาจจะเขตอนช่วงที่ง่วงนอนไม่สบายตาซึ่งเคยควบคุมได้อยู่ก็จะเขและก็จะเขมากขึ้นเรื่อยๆจนสุดท้ายก็จะเขตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถ้ามีข้อสงสัยหรือสังเกตได้ว่าเด็กหรือลูกเนี่ยมีตาเขไม่ว่าจะเข้าในหรือออกนอกอย่าทิ้งไว้อันนี้ไม่หายเองแน่นอนต้องไปพบจักษุแพทย์เพื่อจะหาสาเหตุโดยทั่วไปในเด็กที่เกิดใหม่ถ้าเราสังเกตการควบคุมกล้ามเนื้อตาให้สมดุลกันสองข้างเนี่ยมักจะเกิดขึ้นหลังจากเด็กอายุได้ประมาณสัก 2-3 เดือนไปแล้วในเด็กแรกเกิดเนี่ยเราจะเห็นบ่อยๆเด็กจะมีตา ไม่สามัคคีกันตาข้างนึงไปกรอกไปอีกข้างนึงยังไม่ไป อันนี้อาจจะเป็นภาวะปกติได้ แต่ถ้าหลังจากเด็กที่อายุ 3 เดือนไปแล้ว เด็กทุกคนจะต้องมีลักษณะตาที่ตรงเหมือนผู้ใหญ่ ถ้าสมมุติว่าหลัง 3 เดือนเราเริ่มสงสัยว่าเด็กเขาจะมีตาเข ไม่ว่าจะเป็นเขจริงหรือเขเทียมก็ตามเนี่ยควรจะต้องไปปรึกษาจักษุแพทย์แล้วครับ
และวิธีการรักษาอาการตาเหล่นี่ใช้วิธีไหนครับ
ขั้นตอนการรักษาขั้นตอนแรกเลย คุณหมอจะตรวจวัดค่าสายตาให้ก่อน ถ้ามีปัญหาเรื่องสายตายาวหรือสายตาสั้นที่อาจจะเป็นสาเหตุทำให้ตาเข คุณหมอก็จะตัดแว่นช่วยดึงให้ตาลูกกลับมาเป็นปกติได้ แต่กรณีที่ค่าสายตาปกติ แต่ยังมีตาเขอยู่ อาจจะเป็นจากการทำงานของกล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่ในการประคองลูกตาอยู่ไม่สมดุล หรือผิดปกติไป คุณหมอจะให้การรักษาโดยการผ่าตัดกล้ามเนื้อตา ก็จะสามารถทำให้ตากลับมาตรงได้ครับ
ซึ่งหากปล่อยอาการตาเหล่ไว้ไม่รักษานี่จะมีอันตรายกับเด็กไหมครับ
ถ้ามีภาวะตาเหล่หรือตาเขจริงเนี่ยจำเป็นต้องได้รับการตรวจวินิจฉัยและก็รักษาโดยจักษุแพทย์เพราะว่าอันที่1คือปัญหาร้ายแรงที่สุดคือตาเขอาจจะเป็นอาการเริ่มต้นของโรคร้ายแรงบางอย่างเช่นโรคมะเร็งจอประสาทตาในเด็กซึ่งอาจจะมาด้วยอาการเริ่มต้นของการตาเหล่โดยยังไม่มีอาการอื่นเลยกับอันที่2คือการที่เขาตาเขจนโตเนี่ยหรือในเด็กก็ตามนะจะทำให้เขาเสียบุคลิกนะครับเสียภาพลักษณ์เสียโอกาสในสังคม อันที่3ก็คือโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเด็กเนี่ยภาวะตาเขเนี่ยอาจจะทำให้เขาผัดกันใช้ตาหรือใช้ตาข้างใดข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งไม่ได้ใช้เลย จะทำให้เกิดภาวะที่เราเรียกว่าตาขี้เกียจก็คือเกิดจากตาข้างนั้นเนี่ยไม่ได้ถูกใช้มาตั้งแต่ช่วงอายุก่อน 12-15 ปี ก็จะทำให้พัฒนาการไม่ดี ต่อให้โตขึ้นเราไปผ่าตัดกล้ามเนื้อตาเขากลับมาตาตรงเขาก็จะไม่สามารถกลับมามองเห็นแบบปกติได้
ดังนั้นสรุปแล้วความเข้าใจผิดเกี่ยวกับโรคตาเหล่ที่เขาแชร์นี่เป็นยังไงครับ
จริงครับสามารถแชร์ต่อได้ครับ
อาการผิดปกติของร่างกายหากรีบรักษาจะไม่ก่อให้เกิดปัญหาในภายหลังนะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ กองทุนสร้างสรรค์สื่อ สื่อสร้างสรรค์สังคม